ทริปกันแต่ว่าผมไม่รถเดิมนะครับวันนี้ มาดิ มาดิ รถไม่อย่ารอเล่นครับผมมาดิไอเฮียมาดิโอ้โห เฮ้ยมาดิมาดิโอ้โหโอ้โหบังบังบัง เจ็ด สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับผม เรสซิ่ง บอย Channel นะครับวันนี้มีทริปกระทันหันนะครับผม ในวันที่แดดออก ฝน เพิ่งจะตกเสร็จแบบนี้เราก็จะไปวิ่งทริปกันแต่ว่าผมไม่รถเดิมนะครับวันนี้ ไม่รู้จะทานไอ้บักเดฟหรือเปล่ามันพามันนี่แดงไปทุกคน ไปเลยครับ เดี๋ยวไปบ้านในปอกันก่อนนะทุกคน นี่เราก็จะไปบาง บางสวรรค์นะครับหรือว่าบ้าน บ้านบางเบา เวฟดันโลครับผม ไปไป ไปครับ โอเคนะครับทุกคนโอ้โหปิดชิวก่อน ตอนนี้เราก็เดินออกเดินทางแล้วครับวันนี้ก็เป็นเวลาโอ้โหไม่มีเวลาด้วย ไม่เป็นไรครับ ดูเรื่องดูยามนะคุณพระคุ้มครองเดินทางปลอดภัยกันทุกคนครับผม ไปกันเลยครับยาวๆกันไป นี่เรามาทางในนะครับผมถ้าไปสายพระแสงมันมันจะอ้อมนะครับมันจะไกลกว่าแต่ว่า น่าจะไม่มีตำรวจทางนี้ก็น่าจะไม่มีตำรวจครับเพราะช่วงโควิดนี้ เพื่ออำนวยกันได้ครับผมบัตรประชาชนนะครับไม่เบิ้ลไม่ยกนะครับดันโล ได้อยู่กันยาวๆครับมิตรภาพสายสองล้อของเรา โอเค เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเป็นช่วงๆนะครับผมเพราะว่าถ้าถ่ายเยอะ <laughs> แบตเตอรี่มันจะหมดนะครับถ้าไปถึงโน้นอ่ะประมาณถ้าขับช้าๆเรื่อยๆก็หนึ่งชั่วโมงครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเวลาออกจากออกจาก ออกจากเวียงสะก็ได้ออกจากเวียงสะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูครับไปครับผม ไปกัน โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่อ่าบ้านคลองโรแล้วนะครับผมก็ออกจากเขตเวียงสะแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ที่ อำเภอบ้านนาสารนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าอำเภอเคียนซา เคียนซาเสร็จแล้วก็จะเข้าอำเภอพระแสงนะครับแล้วก็ จะไปตำบลบางสวรรค์ อ่าแล้วก็จะเข้าบ้านบางเปาเลยครับบ้านพ่อผมเองครับวันนี้ผมก็กะจะไปหาปู่นะครับปู่ปู่ผม โอเค เดี๋ยวยาวๆกันเลยครับนี่มีบักเดฟแล้วก็โอพอด้วยครับผมวันนี้ก็มากันสุดยอดนะ โอ้โห เรื่อยๆกันไปเลยครับผม ไม่รีบไม่ร้อน เมื่อกี้น้ำมันใกล้จะหมดนะครับเว้ยใส่ปั๊มมันขวด เออบอกระดับหัวใจใส่มันขวดเฉย โอเค ไปกันต่อครับผม เดี๋ยวก็อัปเดตให้ดูอีกทีครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เวทใส่มันเป็นที่ร้อยเลยนะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่งอม ที่นี่เขาเรียกที่ไหนวะโอ้โห น่ากลัวยิ่งจะเออไม่ใช่ อ่ะที่วงอะไรนะที่วงดังๆอ่ะ เบบี้ดักอ่าใช่ที่วงเบบี้ดักถ่ายทำ เอ็ม วี อะครับทุกคนตอนนี้ก็ อยู่ที่ หน้าควรนะครับผมหรือว่า เขาเรียกอะไรเรียก เออเคียนซานั่นแหละอ่าเคียนซา อยู่ในอำเภอเคียนซาแต่ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นตำบลหรืออะไรนะครับหน้าควรนี่หรือเป็นชื่อหมู่บ้านก็ไม่แน่ใจ แต่ รู้ว่ามันติดตำบลไอ้พ่วงพรมนครอะไรสักอย่างนี่แหละครับ โอ้โหฝุ่นเต็มกล้องแน่เลยทุกคน เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะผม นี่ก็จะเข้าถนนสายระยาวนะครับผมแล้วก็เข้า สาย ซัตเทิลเลยนะครับ ใจเย็นวัยรุ่น โอ้โหพระเจ้าจอร์จ มาครับผม รอบนี้ อยู่ที่เซาเทิร์นกันแล้วพี่น้อง โอเคเดี๋ยวปูไป ไปกันเลยครับ เดี๋ยวนะ รถอะไรนะ โอ้น้องเด็กไปรอนู่นนะ โอ้โหฝนจะตกไหมว่า ก็กำลังทำถนนอยู่เมื่อกี้ออกมานึกว่าด่านโอ้โหตกเต็มงดทุกคน ไปดูไปดู ไปครับผม มา โอ้โหเขาขุดถนนทำใหม่ กรมทางหลวงสุราษฎร์ธานี ไปก่อนนะเจ้าไอ้เลิน โอ้โหห้อยว่ะ ห้อยจานไอ้รุ่นเนี่ยห้อยจาน ไอ้กิมอย่าชน โอ้โหน้องผม ไอ้เหี้ยฝนตก กูใส่มั่งมึงใส่มั่งพอมาถึงนี่ถอดหมดทุกคน เกินไป โอ้โห จอก่อนนะครับ โอเคครับไปกันต่อครับ ไอพอมันจะหมด ได้เท่าไหร่กัน โอ้โหรถมา รถน้องเวฟเป็นอะไรวะ ยังไงยังไงอะไรเทียนไขอยู่กันได ไปเลย โอ้โห ไก่ย่างวีสองครับ เดี๋ยวจะไปก่อนเลย ไปก่อนเลย ไปแล้วจ้าไอ้รุ่น มาดิ มันมาแล้วพวกนี้ อ่ะมองได้กันก้นปวด เออไม่ไหวเลยกับ เจ็ด พอบอกไว้เลยไว้เลย โอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมก็อ่าเอาเจ็ดกล้องก่อน โอเคยังโอเค เมื่อกี้ผมก็ไปบ้านปู่มาแล้วนะครับผมแล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกบางสวรรค์แล้วก็ไปบ้านเพื่อนที่คลองโยนนะครับคลองโยนนะใช่เออ เที่ยวบ้านเพื่อนที่คลองโยนแล้วก็ นี่กำลังจะกลับบ้านกันเลยครับตอนนี้ก็ให้บักซิมขับผมไม่ไหวแล้วใครเข็ด เข็ดตั้งเอวเข็ดตั้งตัวหมดแล้วทุกคน เย็ดลั่นจัดวะ เข็มท่อทั้งนั้น เย็ด โอ้โห ปะทุเลย อ๋อชวนมาแล้ว